วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่นี่เวลาช้ากว่าเมืองไทย หนึ่งวัน ก็เป็นวันที่ คนในระบบราชการนะครับ ที่ครบอายุเกษียณ ได้เกษียณไปแล้ว หนึ่งวันก็ เป็นเรื่องของ ความ ไม่แน่นอนเรื่องเวลา เวลาผ่านไป เรื่อยๆ คือ บางครั้งอย่างผมเองเนี่ย อีก สามปีนะฮะ ก็จะ เกษียณ ก็คิดว่า ในช่วงเวลาเกือบ สี่สิบ ปีนะครับ ที่ รับราชการเป็นช่วงเวลาที่สั้นนิดเดียว เหมือนกับว่า ได้ เข้ากระทรวงการต่างประเทศมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ความรู้สึกยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะฮะ แต่ เวลานี้ผ่านพ้นมา รวดเร็ว ร่างกายเราก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะฮะ จาก เป็นเด็ก เป็นหนุ่ม เป็นวัยกลางคน ตอนนี้ก็ในช่วงเวลานี้ก็ เป็น ผู้ใหญ่เต็มตัวนะครับ อีกไม่นาน ก็ต้องส่งต่อให้กับ น้องๆรุ่นหลัง คือในเรื่องจิตใจเนี่ยก็เหมือนเดิมอะ เราก็ยังคิดว่าเรายัง หนุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ตายนะ เป็น เป็นอมตะ ส่วนร่างกายที่มาประชุมกัน ก็มาประชุมกันชั่วครู่ ชั่วยาม เราก็ใช้ร่างกายนี้นะครับ ทำประโยชน์ให้กับ ตัวเอง ให้กับ ครอบครัว ครอบครัว ให้กับ สังคมนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ ทุกคนพยายามจะทำนะครับ แล้ว เมื่อถึงเวลาเราก็ต้อง ถอดหัวโขนนะฮะ เหมือนหมวกใบนี้เมื่อถึงเวลาก็ต้องถอดหมวกออก แล้วก็ต้อง ต้องไป ทำ หน้าที่ใหม่ ในที่อื่น ซึ่งก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับ เตรียมพร้อมในการที่จะไปทำหน้าที่ใหม่ในที่ไหนนะฮะ หลายท่านก็คง พร้อมอยู่แล้วนะครับ นี่เป็น สิ่งที่ในชีวิตหนึ่งเนี่ยนะครับ คนเราอาจจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกำไร สิ่งสำคัญที่ว่าก็คือ เมื่ออยู่แล้ว ก็ทำหน้าที่ให้ดีนะฮะ ทำประโยชน์ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ จำเป็นนะครับ ร่างกายก็ดูแล ให้แข็งแรงนะครับ ก็ เรียกว่า พรรคพวกเพื่อนฝูงในระบบราชการ ที่ เข้ามาพร้อมๆกันก็ หายไป เรื่อยๆนะฮะร่อยหลอไปเรื่อยๆ ถึงวันหนึ่งก็ ก็เป็นสิ่งที่ เราก็ต้อง เดินหน้าต่อไปเช่นกันนะครับ ใน ลาตินอเมริกาที่นี่ อย่างในกระทรวงการต่างประเทศ ระระดับทูตเนี่ยนะฮะ เกษียณตอนอายุ เจ็ดสิบ ดังนั้นเขาก็จะมองว่าประเทศไทยเกษียณตอน หกสิบเนี่ยก็ถือว่ายัง ยังอายุน้อยยังหนุ่มอยู่นะครับ แต่เอาเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะฮะ น้อยมากเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะฮะว่าจะ ทำตัวแบบไหนถ้าเราทำตัว กระชุ่มกระชวยอยู่เสมอ หกสิบนี่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับยังยังหนุ่มมากนะครับก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนต้อง ดูแลตัวเองนะครับ ผมอยู่ที่นี่ ก็พยายามออกกำลังกายเท่าที่จะทำได้ ช่วงนี้ก็ ก็ยังเป็น ช่วงที่ยังหนาวๆอยู่นะฮะ ของกรุง ลิมา สำหรับประเทศไทย ฝนตกเยอะนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาของ ฤดูกาล ที่เปลี่ยนผ่านไป เรื่อยๆถึงแม้ว่า officially เนี่ยนะฮะที่ลิมาเนี่ยตอนนี้เป็น สปริงแต่ก็ยังเย็นอยู่พอสมควรนะครับเย็นอยู่พอสมควร ผมก็คิดว่า นี่แหละ คือมานึกๆถึงเพื่อนฝูงที่เกษียณไปแล้วเนี่ยนะฮะเราก็รู้สึกว่าเออก็ สำหรับท่านที่เกษียณไปก็ยินดีด้วยนะครับ รักษาสุขภาพนะครับเราก็ ติดต่อกันได้ง่ายไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ดูแลตัวเอง สุขภาพแข็งแรงใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการนะครับ ก็เป็น เมสเสจ ที่ พูดไปแบบ ไม่มี ไม่มีสคริปต์นะฮะพูดไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้นะฮะ ผมก็มองว่า ชีวิตของแต่ละคนเนี่ย คือขึ้นอยู่กับว่าตั้งใจยังไงนะครับ ตอนตอนแรกๆเริ่มเดิมทีเนี่ยผมจำได้นะชีวิตของผมเนี่ย คือผมเกิดมาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าอยากจะ เอออยากจะบวชนะอยากจะบวช <laughs> แล้วก็คือคิดว่าเมื่อถึงอายุประมาณหนึ่งเนี่ยก็จะสละทุกอย่างไปบวชนะครับแต่ด้วยเหตุของว่าเมื่อมีครอบครัวมีอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ย ความคิดตรงนั้นก็ ก็คงคงยกยอดไปเป็น เป็นชาติหน้าก็แล้วกันนะครับเป็นชาติหน้าก็แล้วกัน แล้วบางทีเวลาผมไปสถานที่ต่างๆผมก็จะพยายามคิดอยู่เรื่อยๆว่า สถานที่เหล่านี้บุคคลเหล่านี้เคยมีความเกี่ยวพันกับเราบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่บางทีนักการทูตอาจจะ มีประสบการณ์ตรงนี้เยอะเพราะว่าได้เจอคนเยอะนะครับ ก็จะมีเดจาวูอยู่เลยว่าเออตรงนี้อาจจะเป็นที่ที่เราเคยอยู่ก็ได้นะ คนที่เราสัมผัส บางคนอาจจะเคยเป็นญาติพี่น้องกันมาก่อนเนี่ยนะฮะเป็น สิ่งที่ การเดินทางเยอะๆก็จะได้เปรียบนะครับ แล้วเมื่อเมื่อแผนการของผมว่าการบวชนี่ก็คงเป็นเรื่องของชาติหน้านะฮะ ก็ดังนั้นชาตินี้ก็ เป็นชาติที่ใช้ชีวิตใน สภาพทางโลกนะฮะ ก็ใช้ชีวิต เอาพอสมควรนะฮะ ไม่ สุดโต่ง ทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นการที่จะทำให้เราสามารถเดินหน้าต่อไป ได้นะฮะถ้าสุดโต่งไปมากชีวิตก็จะขาด รสชาติขาดสีสันนะครับ เราก็พยายามดูเท่าที่เหมาะที่ควร แต่บางทีเนี่ย เวลาไปงานหรือว่า ไปในที่ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้นะฮะคนก็ คนก็จะคอยสังเกตเรานะอย่างบางบางวันเนี่ยผมเคยไปงาน เป็นงานแบบ แสดงสินค้าเนี่ยผมก็ไปดูตามบูธต่างๆ แล้วผมก็ได้ยินเสียงที่เขาพูดข้างๆผมบอกอ๋อนี่คือทูตไทยทูตไทยเขาพูดเป็นภาษาสเปนนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า คนที่เขา เคยเห็นเราไม่ว่าจะทางโซเชียลมีเดียทางสื่อเนี่ยก็มีอยู่นะฮะ เราเราก็ต้อง เรื่องของการแต่งกายเรื่องการวางตัวอะไรก็ต้อง เหมาะสมทีเดียวเมื่อออกไปนอกสถานที่นะฮะ ก็ เล่าให้ฟังคร่าวๆจากกรุง ลิมานะฮะวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับ